สวัสดีค่ะสบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะมื้อนี้วันที่ สิบเก้า กันยายน สองห้าหกเจ็ด เนาะแม่เพ็ญก็ได้มาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางช่องเป็นคลิปที่สองของวันนี้นะคะ คลิปนี้ก็จะมานำเสนอแนวทางฮานอยของหกสำนักเนาะค่ะ สุดใจพารวย พ่อเกรียง แม่ลิ้วอ่าอาจารย์สวัยตาปากน้ำโพเขาฝากมาเนาะหกสำนักนะคะ เอฟ ซี ผู้ใดมักผู้ใดชอบแนวทางของหกสำนักหรือว่าหกอาจารย์นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจทุกๆท่านด้วยเด้อค่ะเนาะเพราะว่าทุกท่านที่อ่าคิดค้นสูตรนำเสนอมาให้ เอฟ ซี ทั้งช่องก็ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะก็มีเข้าและมีหลุดนะคะ เอฟ ซี ให้พิจารณากันเอาเลือกเบิ่งเนาะการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะแม่เพ็ญก็ขอฝากด้วยเนาะผู้ใดอยากจะเข้ากลุ่มเนาะหรือว่าอยากจะสั่งจองครีมแคลเซียมยาบำรุงสายตาหรือว่าอยากจะบูชาวัตถุมงคลเนาะค่ะของหลวงปู่ศิลา ก็ให้ทักไลน์มาหาแม่เพ็ญได้ตามเบอร์ ศูนย์ หก ห้า สาม สี่ หนึ่ง แปด แปด สาม หก นะคะ ทวนคืนให้อีกเทื่อนึงเด้อจ้ะเบอร์นี้ค่ะ ศูนย์ หก ห้า สาม สี่ หนึ่ง แปด แปด สาม หก เข้ากลุ่มก็เข้าฟรีนะคะบ่ได้เสียเงินค่ะ ในกลุ่มจะเป็นแนวทางลาวฮานอย แล้วก็มีรัฐบาลไทยด้วยเนาะมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่องค่ะกามื้อนี้ได้ลงไปแล้วนะคะของซีเซียนค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นของหกสำนักของหกอาจารย์นั่นเองเนาะกลับมาเบิ่งตัวเลขผลงานที่ผ่านมาเมื่อวานนี้กันก่อนเนาะก่อนจะเข้าไปเอาตัวเลขมื้อนี้ค่ะ เมื่อวานนี้ผลฮานอยพิเศษบนออก สองเก้าเจ็ด ล่างออก เก้าสิบ นะคะ ส่วนฮานอยปกติบนออก สี่เก้าเจ็ด ล่างออก เจ็ดสาม ฮานอย วี ไอ พี บนออก แปดศูนย์สาม ล่างออก สามห้า นะคะ มาเบิงของเขาฝากมาเมื่อวานนี้ให้มาฮานอยแยก วิ่งลูดเข้าสองนอยจับคู่บ่เข้านะคะ เอฟ ซี ส่วนตาปากน้ำโพ วิ่งลูดเข้าหนึ่งนอยจับคู่บ่เข้าค่ะ ส่วนฮานอยรวมของแม่ลิ้วเมื่อวานนี้วิ่งลูดหกตัวเดียวบอมานะคะบ่เข้าค่ะ ของพ่อเกลียงให้สี่กับห้าห้ามาอยู่แต่จับคู่บ่เข้าเนาะเมื่อวานนี้ฮานอยก็เกือบหลุดเกือบเบิดทุกสำนักเนาะของอันซีเซียนก็คือกัน นี่ก็คือกันเนาะ ส่วนของอาจารย์สวัยให้ห้ากับสองจับคู่เข้าที่ห้าสามหรือว่าสามห้าล่างของนอย วี ไอ พี อันนี้ก็เกือบหลุดเนาะค่ะดีนะที่ยังมาสุดท้ายท้ายสุดเนาะ ส่วนสุดใจพารวยเก้ามานะคะเก้ามา นอยพิเศษและนอยปกติเนาะแต่ว่าจับคู่บอเข่าเด้อจ้ะเนาะ ส่วนฮานอยรวมตาตาให้วิ่งลูดที่หกกับเก้าเมื่อวานนี้เก้ามานะคะแต่ว่าจับคู่บอเข่าเด้อจ้ะเนาะ อ่ะได้แล้วค่ะ เอฟ ซี ผลงานเมื่อวานนี้เนาะว่ามีผู้ใดถูกแน่บ่ถูกแน่ก็มาเบิ่งค่ะเมื่อ เมื่อ วันนี้มาเบิ่งเอาตัวเลขวันนี้กันต่อเนาะเว้าผิดเว้าถูกเว้าค้างเว้าค่าอยู่นี่ล่ะบ่ถูกจักเที่ย อ่ะ เอามาเอาตัวเลขแนวทางวันที่สิบเก้าเนาะฮานอยแยกเขาฝากมา นอยพิเศษให้สองกับสามนะคะวันนี้วิ่งลูดสองกับสามนอยพิเศษ จับคู่ที่สองสี่สองห้าสามสี่สามห้าชุดสามตัวสองสามห้าและสองเออและสามสองสี่ ส่วนชุด นอยปกติให้ลูดเจ็ดกับแปด จับคู่ที่เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดสี่แปดห้าชุดสามตัวเจ็ดแปดห้าและแปดเจ็ดสี่ ส่วนฮานอย วี ไอ พี ให้วิ่งลูดที่สี่กับห้านะคะจับคู่ที่สี่หกสี่เจ็ดแล้วก็ห้าหกห้าเจ็ดนั่นเองเนาะ ชุดสามตัวมีสี่ห้าเจ็ดและห้าสี่เจ็ดค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ของเขาฝากมาจับคู่หลุดนะคะวิ่งลูดเข้าสองนอยเนาะ ส่วนวันนี้เอาใหม่แก้มือใหม่เด้อขอให้เขาทั้งสามนอยเนาะ ที่จะได้มีกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ มาเบิ่งต่อค่ะของตาปากน้ำโพฮานอยแยกวันนี้ตาให้นอยพิเศษลูดศูนย์กับสาม จับคู่ที่ศูนย์สองศูนย์ห้า สามสองสามห้าเนาะค่ะแล้วก็ชุดสามตัวมีศูนย์สามห้าแล้วก็สามศูนย์สองฮานอยปกติก็ให้รูดที่เก้ากับสองจับคู่ที่เก้าศูนย์เก้าสามสองศูนย์สองสามส่วนชุดสามตัวก็คือเก้าสองสามและสองเก้าศูนย์ ส่วนฮานอย วี ไอ พี ให้รูดสี่กับเจ็ดจับคู่ที่สี่สามสี่หกสี่เจ็ด เออสี่สามสี่หกเจ็ดสามและเจ็ดหกนะคะ ชุดสามตัวสี่เจ็ดหกและเจ็ดสี่สามค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้วิ่งลูดเข้าแค่น้อยเดียวเนาะค่ะ จับคู่กับบ่เข้าค่ะ เอฟ ซี รุดค่ะของตาก็ได้ มาแคปหน้าจอเอาฮานอยแยกวันนี้กันต่อดีกว่าเนาะ แคปหน้าจอฮานอยแยกของตาปากน้ำโพและเขาฝากมาวันนี้กันจ้า ได้แล้วไปต่อกันค่ะ เอฟ ซี มาต่อที่ฮานอยรวมตาปากน้ำโพวันนี้วิ่งลูดที่ศูนย์กับสามจับคู่ที่ศูนย์สอง ศูนย์ห้า หก เอ่อ ศูนย์หก ศูนย์เก้า แล้วก็สามสอง สามห้า สามเจ็ด แล้วก็สามเก้านะคะของตาวันนี้ ส่วนเมื่อวานนี้ตาให้มาหกกับเก้าตัววิ่งตัวรูดเข้าที่เก้าเนาะแต่ว่าจับคู่บ่เข้า ส่วนวันนี้ให้วิ่งรูดศูนย์กับสามจับคู่ที่ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เก้า แล้วก็สามสอง สามห้า สามเจ็ด และสามเก้านะคะ ได้แล้วไปต่อที่ของสุดใจพารวยวันนี้วิ่งรูดเก้าตัวเดียวจับคู่ที่เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม แล้วก็สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้านะคะ ส่วนเมื่อวานนี้ ของสุดใจพารวยวิ่งรูดก็เข้านะคะมาสองนอยแต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะวันนี้ก็ให้มาเก้าอีกคือเก่าเนาะจับคู่ที่เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม แล้วก็สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า ได้แล้วก็แคปหน้าจอเอาฮานอยรวมตาปากน้ำโพและสุดใจพารวยวันนี้นะคะ ได้แล้วก็ไปต่อกันค่ะ เอฟ ซี ของพ่อเกลียงค่ะ ฮานอยรวมพ่อเกลียงให้วิ่งลูดที่ห้ากับหกเด้อจ้าวันนี้เนาะห้ากับหกชุดเน้นหกหนึ่ง หกสอง ห้าหนึ่ง ห้าสองและศูนย์ห้า หกศูนย์ชุดรองแปดสี่และแปดห้าเด้อจ้าเนาะ ส่วนเมื่อวานนี้พ่อให้วิ่งลูดที่สี่กับห้า ห้ามาอยู่แต่ว่าจับคู่บ่เข่าเนาะ ส่วนวันนี้พ่อให้ห้ากับหกจับคู่ชุดเน้นหกหนึ่ง หกสอง ห้าหนึ่ง ห้าสอง ศูนย์ห้า หกศูนย์แล้วก็ชุดรองแปดสี่และแปดห้านะคะ มาต่อที่ของอาจารย์สวัย วันนี้อาจารย์สวัยให้วิ่งรูดศูนย์กับสองจับคู่ที่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หกและศูนย์แปด แล้วก็สองหนึ่ง สองสี่ สองห้า สองหก สองแปด ตัวกันศูนย์สอง ศูนย์สามและศูนย์ศูนย์นะคะ ส่วนเมื่อวานนี้อาจารย์ไสวก็ทำผลงานออกมาได้หนึ่งนอยนะคะ วิ่งรูดก็เข้าหนึ่งตัวนะคะ จับคู่เข้าที่ห้าสามหรือว่าสามห้านอย วี ไอ พี ล่างนะคะ ส่วนวันนี้ก็ให้ศูนย์กับสอง จับคู่ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ ศูนย์ห้าศูนย์หก ศูนย์แปด สองหนึ่งสองสี่ สองห้าสองหก สองแปด กันที่ศูนย์สอง ศูนย์สาม และศูนย์ศูนย์นะคะ อ่ะ แคปหน้าจอเอาตัวเลขแนวทางฮานอยรวมของอาจารย์ไสวและของพ่อเกรียงค่ะ แคปหน้าจอเอาแล้วมาปิดท้ายคลิปด้วยของแม่ลิ้วนะคะ วันนี้แม่ให้วิ่งรูดหนึ่งตัวเดียวค่ะ เนาะห้าสามฮานอยฮานอยรวมให้วิ่งรูดหนึ่งตัวเดียว ชุดเน้นสองหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่ง สี่เจ็ดเก้าสองชุดรองห้าศูนย์และสี่สามนะคะ ส่วนเมื่อวานนี้ของแม่ให้หกตัวเดียวหลุดนะคะ เอฟ ซี วันนี้แก้มือใหม่หนึ่งตัวเดียว ชุดเน้นสองหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่ง สี่เจ็ดเก้าสอง แล้วก็ชุดรองห้าศูนย์สี่สามค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ สุดท้ายแล้วแม่เพ็ญก็ขอให้อวยพรให้ เอฟ ซี ทั้งช่องและอาจารย์ทุกอาจารย์และทุกสำนัก ทุกเซียนจงมีสุขภาพแข็งแรงเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังสมปรารถนาทุกท่านทุกคนจ้า คลิปนี้ก็สวัสดี